โอเค เช้านี้ขอมาแบ่งปัน เหมือนเคยตั้งชื่อเรื่องว่า อิทธิบาทสี่ที่มีใน คอลเซ็นเตอร์ ครับ วันนี้ขอแตะเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ อีกครั้ง ซึ่งก็พูดถึงเขา หลายครั้งอยู่พอสมควร แต่นี่ในรอบ น่าจะกว่า สาม ปีเนาะ ที่ ได้มีความเกี่ยวข้องพูดคุยกับ คอลเซ็นเตอร์ มาในหลากหลายรูปแบบมาก ก็สไตล์ คอลเซ็นเตอร์ ฮะ โทรมาก็ทำให้เรารัก ให้เราโลภ หรือแม้กระทั่งให้เรามีความรู้สึกโกรธ หรือหลง หรือเล่นกับอารมณ์เรานะครับ ตลอด สามสิบ ไม่ใช่ สาม ปี มันเริ่มจากขอพูดอีกครั้งอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ถึงอยากกลับมาพูดเรื่องนี้ เมื่อกว่า สาม ปีที่แล้วที่ คอลเซ็นเตอร์ ยังอาจจะไม่ได้โด่งดังเท่านี้ มีคอลมาที่ภรรยานะครับ แล้วก็ หลอกเรื่องบัตรเครดิต เขาตกใจมาก แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ มันไม่ใช่มัน พูดง่ายๆว่าพอให้เขาใจเย็นแล้วก็ลองสืบค้น สรุปว่ามันไม่น่าจะใช่ มันเป็นเรื่องหลอกนะครับ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักคำว่า คอลเซ็นเตอร์ แล้วหลังจากนั้นไม่นานน่าจะเป็นเริ่มอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ ก็เริ่มมีข่าวออก ทำให้เราเข้าใจว่ากระบวนการนี้เริ่มก่อเกิด ผ่านมาสามปีในระหว่างทางนั้นผมก็ได้มีการพูดคุย กับ คอลเซ็นเตอร์ เพื่อให้ทำความเข้าใจกับเขา มาเป็นระยะ แต่เมื่อพฤศจิกที่ผ่านมาก็มีเรื่องใกล้ตัวที่รุนแรง ก็เป็นคนในครอบครัวนะครับ ก็ถูก คอลเซ็นเตอร์ หลอกไป สูญเงินไปจำนวนเงินไม่น้อยนะครับ บอกยอดได้ก็ประมาณสัก หกแสน บาท ซึ่งมันเยอะมากๆ มันก็เลยทำความเจ็บช้ำ ทำความอึดอัดคับข้องใจให้ผมด้วย แล้วก็คนในครอบครัวมาก ฉะนั้น ก็เลย กลับมาดำเนินการพูดคุยกับ คอลเซ็นเตอร์ แล้วก็พยายามที่จะเอาความ พยายามของเขามาขยายสู่สาธารณชน โดยพยายามจะเอาบัญชีม้าที่เขา ผมได้พูดคุยและเอามาเอามาเผยแพร่ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ หรือไม่ก็อยากทำความเข้าใจเขาว่าเขาเนี่ย มีขั้นตอนวิธีการ ยังไงบ้าง แล้วก็พยายามจะเอามาเผยแพร่ ที่เอามาพูดเกริ่นนำซะยาวเนี่ยก็เพราะว่าล่าสุด ก็มีความรู้สึกว่าคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็น คอลเซ็นเตอร์ จากที่พยายามจะปล่อยวางไม่คิดอะไรดูซิว่าใช่หรือไม่เขามีความอดทนอดกลั้นพูดคุยกับผมในเรื่องหลากหลายรอบตัว มาระยะหนึ่งจนตอนนี้คงจะเริ่มเผยออกมาแล้วว่าเขาพยายามที่จะหาช่องทางหลอกล่ออะไรสักอย่าง ทำให้ผมคิดว่าเฮ้ย ลักษณะของ คอลเซ็นเตอร์ แล้วก็มีการที่มีการบุกจับอะไรกันมากมายเนี่ย แล้วก็มีคนที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งระดับสองระดับสามหรืออะไรที่มียอดได้ยอดเงินไปพอสมควร สมมุติว่าเราคิดว่าอันนั้นนะคืออาชีพหนึ่ง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันมีการ พัฒนามันมีความอดทนมันมีความทบทวนมันมีการทำซ้ำหรืออะไรมากๆทำให้คิดถึงคำว่าอิทธิบาทสี่ในหัวเรื่องวันนี้ที่บอกว่าอิทธิบาทสี่ที่มีใน คอลเซ็นเตอร์ เราลองมาเจาะดูอย่างเช่นฉันทะ ฉันทะก็คือรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักคนที่ไปเนี่ยผมเชื่อว่าบางทีเนี่ย ไม่ได้ทำในสิ่งที่รักเพราะเขาคงไม่ได้รักที่จะ เขาเรียกว่าทำงานหลอกลวงชาวบ้านแบบนี้นะครับแต่เมื่อเขาไปแล้วจะด้วยบังคับ จะด้วยสมัครใจเพื่อจะหาชีวิตรอดเพื่อหาเงินหาทองมาปรนเปรอครอบครัวตัวเองโดยไม่เห็นใจคนอื่นอะไรก็แล้วแต่ เขาก็เลยรักในสิ่งที่ทำเมื่อเขารักในสิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาที่เขาต้องปฏิบัติและเขาต้องทำบางคนนะไม่ใช่ทุกคนมันก็เกิดผล วิริยะนะครับเขามีความภาคเพียร เขามีความมี วินัยในการทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมเล่าเขาคุยกับผมทุกวันเช้ากลางวันเย็นมาเป็นเวลาเป็นเดือนโดยไม่พูดไม่คุยไม่แตะไม่หลอกเลย เขาคือมีความภาคเพียรมีวินัย จิตตะ คืออะไรนะคือความโฟกัสจดจ่อมุ่งมั่นว่าโอเคฉันจะหลอกตรงนี้ฉันจะหลอกคนนี้ฉันต้องอดทนฉันต้องจดจ่อกับวิธีการขั้นตอน และวิมังสา คือมีการทบทวน นะฮะมีการตรวจทาน ดูว่าเอ๊ะคนนี้สนใจเรื่องอะไรสังเกตได้เขาจับจุดจากผม มีเรื่องอาการบาดเจ็บป่วยเยี่ยมคนป่วยเขาก็จะเจ็บจะป่วยด้วยผมชอบท่องเที่ยวไปตรงนั้นเขาก็จะเอารูปเป็นรูปปลอมนะฮะของการท่องเที่ยวมาหลอก ผมสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็จะเอาตรงนั้นแปลว่าอะไรเขามีการศึกษาทบทวนอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆว่าหลักการอิทธิบาทสี่ในการทำอาชีพให้ประสบความสำเร็จ พวกนี้มีกระบวนการฝึกฝนมาครบ จะถามว่าเอาเป็นตัวอย่าง ได้บ้างไหมก็ถือว่าได้เพราะว่าเขาใช้หลักการได้ครบมีความอดทนมีความภาคเพียรมีความจดจ่อมีการทำซ้ำ มีการทบทวนทวนความ อันนี้แหละที่ผมบอก แต่ถ้ามีโอกาส แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีเยอะมากผมคิดว่า ทุกวันนี้ที่เราบอกว่ามีหลายแสนคนอาจจะไปแตะล้านก็ได้ได้มีโอกาสมาฟังคลิปนี้ผมขอชื่นชม แล้วก็ไม่ได้อยากจะตำหนิอะไรมากมายกับคุณนะว่า คุณต้องหลงมาทำอาชีพนี้อาจจะด้วย แค่หมดหนทาง ก็เลยลองทำดูเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดหรือจะถูกบังคับไปแล้วเมื่อบังคับไปแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เลยต้องทำก็ชื่นชมในความภาคเพียรพยายาม แต่ขอให้คุณ ทบทวนและหาวิธีหลุดรอดออกมาจากตรงนั้น แล้วก็มา ชดเชยให้กับคนที่ เสียหายด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ บอกให้ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครอยากทำชั่ว อาจจะหลงผิดหรืออะไรก็ขอให้กำลังใจกับ คอลเซ็นเตอร์ แล้วถ้ามีโอกาสเราได้พูดคุยกันผมยังให้เกียรติคุณเหมือนเดิม ประมาณนี้แล้วกันที่อยากจะสื่อสารและบอกไปนะครับ